ทุเรียน1ต้นควรไว้ลูกกี่ลูก แล้วถ้าปีไหนต้นทุเรียนออกดอกเยอะๆ ไว้ลูกมากๆจะได้ไหม มีผลอะไรกับต้นทุเรียนหรือเปล่า มาฟังจากปากคุณลุงดา อายุ 76 ปี เจ้าของสวนทุเรียนที่จังหวัดจันทบุรี ผู้มีประสบการณ์ปลูกทุเรียนมากว่า 60 ปี ในคลิปนี้กันดูครับ
อันนี้กี่ปีนะลุงเนี่ยต้นเนี้ยมันยังเล็กอยู่เลยแต่มีลูกครับ
4 ปี4 ปีได้มั้ง
4 ปีเหรอมีลูกแล้วเนี่ยลุง รอ
นี่
อ๋อ ถ้า4 ปีมีลูกควรทิ้งไว้กี่เท่าไหร่ฮะลุง
อย่างนี้ไว้สัก 5-6 ลูกก็พอแล้วมั้ง
รอ มันมีหลักการยังไงฮะดูว่าจะทิ้งกี่ลูกอ่ะ
คือว่าอย่างกิ่งเนี้ยก็ไม่ได้ลูกนึงนี่ก็ลูกนึง
อ่ะ รอแล้วที่ออกมาเยอะๆอย่างนี้ทิ้งหมดเลยเหรอฮะ
อันนี้กิ่งนี้ก็มันอยู่โคนกิ่งก็ไว้นะนี่รูดปลายกิ่งทิ้งไปแล้ว
อ๋อไปกิ่งไม่ไปกิ่งอย่าไปเอามันโน้มใช่ไหมลุง
ปลายกิ่งมันโน้มด้วย
มัน กิ่งอยู่จะหักใช่ไหม
กิ่งโน้มด้วยแล้วถ้าเราเอาไว้หลายลูกมันมีโคนกิ่งเราก็โคนกิ่งไว้
อ๋อคนกิ่งดีกว่าอ๋อไว้คนกิ่ง
แล้วนี่
อ่าอ่า
ช่วงดอกบานช่วงดอกบานนี่กลางคืนปัดดอกนะ
ฮะ
ปัดดอก
ปัดดอกรอต้องคืนเหรอ
ปัดดอกไอ้พวกที่มันติดเป็นกระจุกกระจุกกันคงต้องต้นนู้นปัดดอกกลางคืน
เหรอ ใช้ไงปัดอะลุง
ใช้แปรงขนถ้าตามนี้ใช้แปรงขนกระต่ายปัดเบาๆ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ผสมเกสร
ตอนกลางคืนเหรอลุง
กลางคืน
อ่า
ทุ่มกว่าๆถึง2 ทุ่มมาออกปัดมาแล้ว
ปัดเลย
แล้วถ้ามันต้นสูงๆก็ บางทีเขามีไหมร้านค้าเดี๋ยวนี้มีไม้กวาด
ครับ
แล้วก็อันเล็กๆเขาจะทำไว้เสร็จเลยปัดดอกทุเรียนมามัดใส่ไม้หน่อย
อ๋อ อ่าอ่า อ่า
ปัดเบาๆลูบไปลูบมา
ครับ
คล้ายๆผสมเกสร
อ๋อ
แต่ก่อนสมัยก่อนใช้แมลงผสมเกสรพวกผึ้ง
อ่า
เดี๋ยวนี้ไม่มี
แล้ว
ผึ้งจะหาน้ำหวานกินยังไม่มีเลย
แล้ว
แล้วเราต้องผสมเกสร
ต้องปัดเองอ๋อต้องปัดเองแล้วลุงจะเอาออกตอนไหนเนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ยลูกเนี่ยสมมุติว่าอันนี้เอาลูกเดียวใช่ไหมแล้วเราจะเอาออกตอนไหน
อ๋อเราก็ต้องดูก่อนว่าเนี่ยมันอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
อย่างนี้มันจะอยู่รอดเปล่าไม่รู้
อ๋อก็คือให้มันเป็นลูกก่อนเหรอฮะ
เพราะว่ามันมีดอกตูมอยู่นะอย่างถ้าเราจะเอา สองลูกนี้อันนี้เราก็จะไม่เอา
อ่ะ อุ้ยอุ้ย
อันนี้เราไม่เอาเพราะว่ามันจะได้อยู่
<laughs> นี่
น้ำเลี้ยงพวกอาหารมันจะได้อยู่นี่
นี่ ดึงโชว์กันอย่างนี้เลย
ถ้าเราจะเอาไอ้นี่ด้วย
เออ
บางทีอันนี้จะหลุด
เหรอ
มันจะหลุด
อ๋อ
นี่ลุงยังไม่ได้แต่งนะเมื่อเช้าโน้นบันไดพาดอยู่โน้นลุงพาดไว้เดียว
อ๋อ ประเด็นอย่างนี้เลย
เนี่ยถ้าเราอันนี้มันไม่มีแล้วนะไม่มีรุ่นน้อง
โอ้ เออ เออโอ้
ไม่มีรุ่นน้องมันก็จะอยู่มันจะอยู่ของมัน
ทิ้งเลย อย่างนี้เลย อ่ะถ้าอย่างนี้ก็อันนี้ไว้สิครับอันนี้เอาออกไหมประมาณนี้ไหม
อีชุดนี้มันเหมือนกันมันรุ่นเดียวกัน
อ่า
เราก็ต้องรอเป็นดอกเป็นลูกก่อน
อ๋อ
ลูกไหนอันไหนทรงสวยไหนลูกหงิกลูกงอก็เอาออก
อ๋อเนี่ยทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดายใช่ไหมลุง
โอ้ไม่ต้องไปเสียดาย
<laughs> มันเยอะ
มีกิ่งนี่ก็ไม่เกิน2 ลูก
เออ
นี่ก็ลูกนึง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 ก็ได้2 ลูก
อืม
ถ้าเอาไว้มาก
เน้นโคนๆใช่ไหมเน้นโคนๆเออเสียดาย
บาง คนเสียดาย เอาไว้มาก
เออเป็นไงฮะ
ตาย
ฮะตายเลยเหรอ
กิ่งตาย
กิ่ง
กิ่งตาย
กิ่งไอ้เนี่ยนะ
นี่แหละอ่ะตรงนี้เอาไว้ เหมือนกับกระจุกนี้นะกิ่งนี้นะ
อ่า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 
แหมเสียดายไว้ 3 ลูก
เออ เออ
4 ลูก
เออ
มันก็ตายตัดลูกเสร็จแล้วนี่ก็ใบเหลือง
มันตายตอนไหนตอนตัดลูกหรือว่าตอนที่ยัง
มันจะเริ่ม <laughs> จะตายตอนลูกจะใกล้จะแก่นี่แหละ
รออ๋อมันไม่ไหวใช่ไหม
เพราะว่า มันไม่ไหว
อาหารไม่พอ
มันก็เปรียบเทียบมันก็เหมือนกับคนเรานี่แหละ
อ่า
คนเราแหละถ้ามีลูกเยอะๆมันสวยไหมล่ะ
เออ โอ
โสม้ลูกเยอะ
เออเออ
ทุเรียนเหมือนกัน
ใช่ไหม อ๋อเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อมันเยอะมากไป
มากไป
เออเขาบอกว่าหนึ่ง350ใบเท่ากับหนึ่งลูก ใช่ไหมลุง
350 ใบ
เขาบอกว่าต้องมีใบให้ได้
ควรจะ
ต้องมีใบให้ได้350ใบ สะสมอาหารน่ะแล้วก็จะเอาหนึ่งลูก ถ้าท่านใบน้อยอ่ะอาหารไม่พอ
อันนี้ลุงก็ยังไม่ได้ศึกษายังไม่รู้นะ
หรอเคยนับไหม
ไม่เคย ออกลูกมากูก็เอากิ่งนี้กิ่งเล็กกูก็ไว้น้อยหน่อยกิ่งใหญ่ก็ไว้มากหน่อย
อ๋อ มันตายกิ่งหรือว่ามันตายทั้งต้นเลยลุง
ตายกิ่ง
ตายกิ่งเหรออ๋อต้นไม่ตาย
เนี่ย พอ ต้นไม่ตายเพราะเนี้ยเอาไว้ 3 ลูกก็แม่ลูกก็ใหญ่ลูกก็สวยเอาไว้
อ๋อ เอา เอาแล้วเราสมมุติเราเอาสามลูกแล้วเราตัดทิ้งไปเลยไงก็จบไม่ได้เหรอลุง
ทีนี้มันถ้ามันหลายกิ่งมันก็จะหมดต้นสิ
<laughs> อ๋อมันก็จะหมดต้น
เดี๋ยวกิ่งนี้ก็เหลืองกิ่งนี้ก็ใบเหลืองนี่ก็ใบเหลืองอ้าวมันก็
เออ เออ
ไม่ได้ไม่คุ้มไม่คุ้ม
ตายหมดหมด ไม่คุ้มใช่ไหม
เอาลูกปีหนึ่ง
อ๋อได้ลูกปี
หมดเลยกิ่งกู จะเอาไว้ลูกสองลูกลูกสองลูกก็ได้กินตลอด
อ๋อเอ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 อ
คลิปนี้นะตัวนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงดาที่มาให้ความรู้กับพวกเราเป็นวิทยาทาน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจถ้าใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนอย่าลืมตามช่องของทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับสวัสดีครับ